ง่ายเพิ่นมาแต่ทางจังหวัดระยองแหละเพิ่นเว้าภาษาแบบจะเป็นกลางแน่นะ
แม่น
บ่ค่อยแบบเว้าอีสานคือหลายๆคนที่เพิ่นมาแต่ส่วนหลายสิเป็นคนอีสานนี่เนาะ
โดยแม่น
โดย
แม่น
ส่วนหลายเพิ่น
แต่ว่า
เห็นเพิ่นมาเที่ยวเรื่อยก็เป็นคนอีสานเฮานี่แหละเนาะ
โดย
โดย และต่อไปมันก็บ่แน่น้อยเนาะ
แต่ว่าทางเพิ่นก็
ถ้าสิได้อันผูกมิตรกับทางนี้อะดีฮ้อยอาจต่อไปอาจสิได้เว้าลาวพุ่นแล้ว
แต่ว่าเพิ่นก็ยังดีเนาะแต่ว่าเพิ่นรู้ภาษาเราเนาะ
โดย
เพิ่นรู้ภาษาเราก็ฟัง
กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสุบอนเนาะว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทย หรือว่าสิอยู่ทางต่างประเทศพุ่นพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเนาะทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของ บ่าวเวียงไช ไจเกินร้อย V2 พี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดกับมื้อนี้พี่น้องก็ ยังอยู่กับมัน หนุ่ม ระยองเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มระยองที่ว่ามาหาเล่นหาเที่ยวนะพี่น้องเอ้ย มาหาเล่นหาเที่ยวมาเยี่ยมมายามพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทยเป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้องเอ้ยอยากรู้จักอยากทำความรู้จักแล้วก็อยากดึงเคยกันว่าซั่นซะเนาะ ผูกมิตรกันไว้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ให้แบบว่า มิตรภาพไทยลาวบ่ให้แบบมีความแตกแยกว่าซั่นซะถึงมันสิอาจจะเป็นกระแสในด้านลบในช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใดก็อย่าเนาะพี่น้องเฮาก็อยากให้อัน ทุกคนหั่นแหละ FC ว่าทุกคนหั่นแหละให้เข้าใจได้ว่าสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพาทางอ้ายเพิ่นมาเล่นนำเฮือนสาวโสดพี่น้องเอ้ยสาวโสดอายุ19ปีเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าอัน เห็นในคลิปเขาทาง บ่าวสิประเสริฐเพิ่นมา ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นพาเฮามาพี่น้องเนาะ ก็มาเยี่ยมมายามทางอ้ายเพิ่นก็มาเล่นมาหัวอยาก รู้จักกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าทางเพิ่นก็สิเน้น ไปหาทางผู้สาวโสดเพิ่นว่าเนาะเน้น มาเยี่ยมมายามนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าเคยโอ้เคยลมกับนั่นหรอกแต่ว่าเฮาก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนยังบ่เคยถ่ายน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละที่เข้ามาเป็นกำลังใจหรือเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เข้าไปหาทางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ สิเข้าไปนั่งไปโอ้ไปลมนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณ FC ฮักแพงเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากแน่พี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe ให้เฮาแน่ เพื่อบ่ผิดพลาดครับ ทีมงานแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นแหละสิอัพคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะเป็นการนั่นๆพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย ก็มาฮอดมาถึงเนาะ ทางเฮือนสาวโสด เฮาก็ยังบ่ได้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นซ้ำว่าบ่อย หาห่มก่อนหาเบิ่ง บ่อนห่มนั่งก่อน
เลี้ยงครับ
ฮะ ถามหน่อยได้
ถามสาว
ถามชื่อเสียงขออนุญาตถามชื่อเสียงนามเพิ่นก่อนเนาะทางน้องเพิ่นนี่ชื่อจั่งใดน้อ
อ่ะถ่ายแล้วบ่หรือยัง
<laughs> สบายดีก่อนเด้อน้องล่ะ
ได้เลย
สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดี
สบายดี
โดยเนาะ ชื่อว่าในไรเจ้าน่ะ
ชื่อจั่งใด
ชื่อว่าแฮกดี้
เฮกดี้
แม่นชื่อแฮกดี้
เฮกกี้อ๋อ
แฮกกี้
อายุจักปีเนาะ
19
19 ปี โอ้ สาวโสดพี่น้องเลย
9 ปี
อายุ19 ปีเนาะ โดย
ก็ถือว่าเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เปิดใจ
แม่น
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่ายังบ่ทันไปเรียนต่อ
แม่น
คิดว่าจะไปเรียนต่อบ่คือว่าแนวใด
บางเทื่อก็ออกหาเงินว่าสิ
อ๋อ
หาเงินได้ก็จั่งไปเรียน
อ๋อหาเงินนี่สิไปหาอยู่ไสอยู่ไทยบ่คือว่าอยู่ลาวเรานี่
แม่นอยู่ไทย
อยู่ไทย ได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังนะบ่
เฮ็ดแล้ว
โอ้เห็นแล้วได้งานแล้ว
ก็ น้าสาวหาอยู่แต่ก็บ่ทันได้ปานใด
อ๋อ โดยพอดีอ้ายเพิ่นเห็นทางช่อง YouTube แล้วเพิ่นอยากมาหา <laughs> เพิ่นเพราะว่าเพิ่นได้ข้ามมาเที่ยวมาเด่นเนาะ เพิ่นเลยอยากมาหาอยากมาทำความรู้จักนี่แหละ ก็เลยพาเพิ่นเข้ามา เป็นอะไรบัดมาเห็นตัวจริงงามกว่าใน YouTube บ่
งาม
งาม
โอ้
<laughs>
ถือว่างามกว่าอยู่กล้องเนาะ
เออ โดยเพิ่นมาเห็นตัวจริงเนี่ยก็งามอยู่เพิ่นว่า น้องเลย มาทำความรู้จักเนาะ จุดประสงค์ของอ้ายเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้แม่นว่า สิจู่โจมแบบว่ามาหาดอกคำว่าผู้ใดเปิดใจแบบ เพิ่นอยากทำความรู้จักว่าซั่นซะลางเทื่อผ่านไปผ่านมาได้อาจสิได้ดึงเคยกันน้อยเนาะ จะได้ดึงเคยกันบ่ได้เพราะว่า ช่วงนี้มันยังมีกระแสที่ว่าอัน หนุ่มไทยครับมันสาวลาวมันเจออันท้องปลอมท้องหยังเนาะ
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
มันมีกระแสอะไรก็เลยแบบว่า
แม่น
บางเทื่อบางที่ FC เพิ่นก็อยากให้ผูกมิตรกันไว้นะแบบว่ามันบ่ต้องเอาอันคนคนเดียวมาตัดสินนะ แม่น
แม่น
คือว่าคนหลายคนก็แน่นอนความคิดมันต้องต่างกันอยู่แล้วเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
คือว่าตอนนี้นะยังบ่ได้มีอันชู้มีแฟนเนาะผู้ว่าคนคุยคนหยัง
มีแต่คนคุย
คนคุยน่ะมีอยู่
แม่น
แต่ว่ายังบ่มีแบบว่าที่ว่าจริงๆจังๆอ๋อโดย
แม่น
มีคนคุยธรรมดา คือที่จริงใจ
แม่น
เป็นผู้สาวมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ก็ยังบ่ทันมี โดยแม่น
ต้องมีอยู่แล้วพี่น้อง
คันสิว่าบ่มีคนคุยได้เป็นไปบ่ได้
เป็นเรื่องของธรรมดาเนาะเรื่องนี้
โดย
คือน้องแฮงเป็นผู้หน้าตาดีซ้ำเนาะบ่เวียง
แม่นเพราะว่าข่อยว่า เว้า เนาะคนแห่งสิบ่ให้เว้าได้เจ้ามาถ่ายลงนี่ก็มีคนขอเฟซขอไลน์หลายบ่
โอ้หลายอยู่
<laughs> เออคนผู้จบผู้งาม
หลายอยู่
ก็
น้องรับบ่ไหว
อืม แล้วก็อันมีคนทักเข้ามาแล้วบ่ครับอันเปิดมาถ่ายเจ้า
ก็มีอยู่
อ๋อเป็นอันหนุ่มทางใดทักเข้ามา
ไทยแหน่แล้วก็ ไสแหน่ก็มี
อ๋อ
ไทยแหน่ลาวแหน่เนาะ
โดย
แม่น
โดยๆแต่สำหรับ FC ที่ว่ามาเยี่ยมมายามนี่มีแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะแต่ว่ามี
หากับเป็นคนแรกนะที่เข้ามานี่เนาะ
อ้าย ทางอ้ายเพิ่นนี่ครั้งแรกเนาะอ๋อ
<laughs> โอ้ไปหาไผก็แบบคนแรกมันแท้เจ้านี่
มาเนาะอ้ายเพิ่นนี่เนาะ
อ่า
<laughs>
อืม
อ๋อ
แห้งบาน
ก็ขออนุญาตนำทางอ้ายเพิ่นนี่ชื่อไปใดเด้
อ๋อชื่อเอก
ชื่อเอก
เอก
อ้ายโดยอ้ายเอก
อ่า แม่น
เอก
ว่าทางง่ายเพิ่นมาแต่ทาง จังหวัดระยองแต่เพิ่นเว้าภาษาแบบจะเป็นกลางแน่นะ
แม่น
บ่ค่อยแบบเว้าอีสานคือหลายๆคนที่เพิ่นมาแต่ ส่วนหลายจะเป็นคนอีสานนี่เนาะ
โดยแม่นแหละ
โดย
แม่น
พี่น้องเอ้ยส่วนหลายเพิ่น
แต่ว่า
เห็นเพิ่นมาเที่ยวเรื่อยก็เป็นคนอีสานเรานี่แหละเนาะ
โดย
โดย และต่อไปมันก็บ่แน่น้อยเนาะ
แต่ว่าทางเพิ่นก็
ถ้าสิได้อันผูกมิตรกับทางนี้อะดีฮ้อยอาจต่อไปอาจสิได้เว้าลาวพุ่นแล้ว
<laughs> แม่น
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นก็ยังดีเนาะแต่ว่าเพิ่นรู้ภาษาเราเนาะ
โดย
เพิ่นรู้ภาษาเราแบบฟังแต่ว่าเว้าก็ยังบ่
อืม
ถนัดปานใดว่าซั่นซะเนาะคันสิเว้าก็ได้ประมาณลำคำลำใดนะแต่ว่าเรื่องฟังเรื่องรู้ภาษาถือว่าเพิ่น
อืม
รู้พอสมควรแล้วเนาะเวลาเราเว้าเราจากันนี่นะ
โดย อืม เป็นได้บ่มีหยังอยากถามน้องเพิ่นบ่ ฮะ
เห็นแล้วพูดไม่ออก
เห็นแล้วพูดไม่ออก
ไม่รู้จะถามอะไร ไม่รู้จะถามอะไร
<laughs> โอ้ โอ้ มันนั่น
ไอ้ใน YouTube กับตัวจริงมันนี่
บ่เหมือนกัน
ใน
อ๋อ
บ่คน
YouTube ใน YouTube เราผ่านๆนะ
อ๋อ
ไม่ได้เห็นแบบเต็มๆงี้นะ
อ๋อโดย
ถามก็ถามน้องเพิ่นได้เนาะถามเป็นภาษาไทยก็ได้เพราะว่า
แม่น
น้องมันก็สิฟังออกอยู่เนาะ
ฟังออกกันแหละ
แม่น
เออฟังออก
คนไทยกับลาวนี่แบบว่าเว้าใกล้ใกล้เคียงกันนะ
เออใกล้เคียง
การพูดการจาแบบตัวหนังสืออะไรเขาก็อ่านออกหมดนะ
อืมแม่นๆ
แม่น มัน
พอแบบ เขียนตัวอักษรแล้วมันจักบ่อยากถนัดปานใดเนาะ
โดย
แต่ภาษาปากเว้านี่ก็สื่อสารกันเข้าใจพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องเขียนนี่ก็
โดย
เคยเขียนภาษาลาวอยู่แต่สะกดไม่ถูก
อ๋อ
สะกดไม่ถูกไงเราไม่รู้ตัวไหน
อืม คิดว่ามื้อไรสิกลับเนี่ย คิดว่ามื้อไรสิกลับไทยนี่
ไทย
อืม
นะแต่อาจจะเป็นพรุ่งนี้
อ๋ออาจจะเป็นพรุ่งนี้ อ๋อโดย
ทิ้งลูกน้องนานๆไม่ได้
โอ้
เดี๋ยวเละ
<laughs>
เดี๋ยวน้องๆลักหนีเบิดเนาะ
ต้องกลับไปเบิ่งเนาะ เขาได้อันติดต่อมาอยู่บ่คา
<laughs>
กลับมาพี่2-3 มื้อ เขาได้ติดต่อมาอยู่บ่ลูกน้องนะคนงาน
ฮะ อ๋อ
ได้ทักมาถามไหม
อ๋อเมื่อกี้เข้ามาบอกว่าอะไร กำลังปูกระเบื้อง
โอ้ โอ้ยันบ่ามาแต่ลืมฮอดลูกน้องยันบ่ได้ทักถามกัน
ถามว่ากลับเมื่อไหร่ ถามว่ากลับเมื่อไหร่
<laughs> บ่บอกว่าเออติดใจชาวลาวแล้วไม่อยากกลับแล้วบ่ได้บอกบ่ <laughs> เออแต่ทางง่ายเพิ่นก็บ่มีฮอดอันแนวสิถามทางน้องเนาะ เพราะพี่น้อง
ไม่รู้จะถามอะไร
อืม คิดว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยตอนนี้ยังชอกหางานอยู่
แม่น
อืม
แบบสามบัตรออกย้านว่าแบบทางพู้นเขาได้คนงานแล้วก็เลยว่าเออลองหางานใหม่
อ๋อตอนนั้นน่ะหาแล้วบัตรเจ้ายังบ่ออก
แม่นแต่เขาได้คนงานนำน้าสาวน่ะเขาได้คนงานแล้ว
อ๋อ
อยู่
เจ้าคิดว่าเจ้าอยากเฮ็ดงานหยังน่ะ
ร้านอาหาร แบบเป็นเสิร์ฟก็ได้
อืม
อ๋อ
โดยเฮ็ดงานหยังก็ได้นะเนาะ
เสิร์ฟ
ว่าง่ายๆซะเรายังบ่เคยไปจักเทื่อบ่อยู่ไทย
แม่น
โอ
มีแต่แบบไปฮอดมุกอิหยังแล้วก็กลับมา
้ โอ้
ไปดินไปเที่ยวนี่เคยไปอยู่เนาะ
แม่น
พี่นี่เจ้าอั่นอยู่บ้านเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ไส
เรียนจบ หาก็เรียนจบแล้วก็เฮ็ดแถวบ้านนี้นิดหนึ่งแล้วก็กลับมา
อ๋อ โดยหาก็เรียนจบ
แม่น
แม่นเราก็เรียนจบม.7 จบเรียนปีกายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ
แม่น
เพิ่นก็เนาะ
ืม
ถือว่าปีนี้ก็แบบ พักผ่อนนะถือว่าช่วยเวียกพ่อแม่ในเรือนชาตินี่นะ
อ๋อ โดย อืม
เลยก็มีแผนจะไปไทย
คือสิไปไทยนี่แบบว่าฮ้อนยามไร่ยามนาแล้วได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่มีแต่จ้าง บางเทื่อก็ฝากเงินมาจ้าง
อ๋อคำได้เงินฝากเงินมาจ้างเอา
แม่น
อืม โดย
แล้วจะไปทำแถวไหนฮะจังหวัดอะไร
ยังไม่รู้ว่าบางเทื่อก็แถวขอนแก่นอยากเฮ็ดแถวใกล้ใกล้
อ๋อใกล้
อ๋อแถวใกล้ๆแบบว่า
จั่งมาง่าย
เวลาคิดฮอดพ่อแม่เนาะ
ไปง่ายมาง่ายแน่
แม่น
เวลาคิดฮอดพ่อแม่จั่ง
อ่า
ๆใช่เพราะว่าไปไกล
มาง่าย
ไปไกลมันก็ว่าแหละ แต่ไปถึงกรุงเทพมัน <laughs> มันไกลไป
<laughs> อืม แบบว่ายังบ่เคยไปอันพุ่นหั้นนะลางเทื่อแถวใกล้ลางเทื่อคิดฮอดคิดถึงก็แค่แน่มันมาง่าย
ใช่
คือทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเคยออกจากครอบครัวจักเทื่อเนาะ
อืม
เป็นครั้งแรก
โดย
ไป
อาเจ้าพี่น้อง
แผนจะไปหาเงินหาคำทางฝั่งไทยเนาะเนาะ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกนั่นแหละที่จะ ไปหาเงินจากครอบครัวหั้นนะเนาะ
อืม
สิไปทางขอนแก่น
อยู่กันจักคนในเรือน
สี่คน
สี่คน
แม่น
อ๋อ
คือน้องเองนี่เป็นลูกผู้ที่เท่าใด
ลูกกก
ลูกกกเลย
ลูกกก
แม่น
อ๋อ กันมีแต่น้องๆเนาะ วันนี้แหละเจ้าไปแล้วก็ แม่เพิ่นก็อยู่กับน้องๆเจ้านี่นะ
แม่น
อืม ว่าง่ายๆว่าต้องไปหาเงินเพื่อมาเลี้ยงน้อง อยู่บ้านอยู่เมืองเราก็ได้เลี้ยงครอบครัว ได้หลายอยู่บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ
ก็ได้หลายอยู่ก็ปันกันได้50สอบ
อ๋อปันกันเฮ็ดกับคนอื่นบ่
เฮ็ดกับแม่นเฮ็ดกับน้าบ่าว
อ๋อแล้วก็ต้องปันให้เพิ่น
แม่น
อืม เลย
ก็ถือว่าเรือนมันก็อยู่ใกล้ทางเนาะอาจจะมีเสียงรถ
แม่น เพื่อนเพิ่นก็อยู่ใกล้ทาง
แล่นผ่านเสียงรบกวนแหน่เนาะ
เลย อืม
ขอโทษขออภัยนำ FC เรา
เส้นทาง13ตอนใต้พี่น้องเอ้ยเส้นทาง
แม่น
มันก็บ่จักว่าเฮือนเพิ่นอยู่นี่เนาะทาง
เขาก็ผ่านไปผ่านมาซื่อเนาะ
<laughs> ผ่านไปผ่านมาซื่อแหล้วบ่ฮู้ว่าผู้สาวงามอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย ไปหาแต่ทางไกลๆ
เออซั่นอาจารย์บอยนี่แหว่แต่ดนเนาะ
เออ
โอ้
<laughs> เออ อืม
เออ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้น้องดะ
กินแล้ว
กินแล้วได้หยังกินมื้อนี้
ปิ้งซี้นแห้ง
ปิ้งชิ้นแห้งอ๋อ เลยเลย บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้น่ะ
ว่าสิไปซ้อมฟ้อน
ฮะ
ว่าสิไปซ้อมฟ้อน
ซ้อมฟ้อน ฟ้อนแบบไรอะน่ะ
ฟ้อนแบบ ซ้อมฟ้อนแล้วไปฟ้อนกับฟ้อนอยู่งาน
อ๋อ
ไปฟ้อนในงาน
แม่น
อ๋อ
แบบเป็นอัน หมอลำเรื่องแบบนี้อันคือเขานี่บ่
บ่ฟ้อนศิลปะแบบว่า
อ๋อพรศิลปะให้มือไม้อ่อนน่ะนะ
โอ้ศิลปะแบบประกวดนั่นบ่
โอ
แม่น
้คิดว่าเป็นแดน
เออเป็นนักแสดงนะ
เซอร์ไปนั่น
ฟ้อนแบบในงานวัดงานงานนั้น
บ่
บ่
น่าจะประมาณนั้น
แต่ว่าน้องเพิ่นตอนเพิ่นเรียนเนี่ยเพิ่นเป็น
อ๋อ
แม่น
แบบเป็น
วรรณคดี
อ๋อ
นักแสดง
เรียก
วรรณคดี
ศิลปะนั่นบ่
ศิลปวรรณคดีว่าซี่นะ
อ๋อโดยโดย
แต่คือปีนี้น้องเพิ่นจบแล้วก็อาจารย์เพิ่นยังเอาไปสอบนำอยู่ไปซี่นะ
โอ้แบบว่าเป็นคนที่ว่าฟ้อนงามมาอย่างแน่นะเนาะถึกหูถึกตาแน่
อยาก
โอ้มีความสามารถหลายอย่างแน่นี่เนาะ
เป็นคนมีศิลปะทางด้านนี้นะไปซี่นะ
อยากเห็นเพิ่นฟ้อนเลยเนาะ
เออ
มีสองทางอัน
สวี
ติดตามทางใดนี่อันชื่อว่า อยากเห็นน้องไปแสดง
เออ
อันนั้นนี่
ทางเฟซ
ทาง
ได้
อ๋อ
เฟซบ่
ถ่ายไว้บ่
แม่นบัดสิไปฟ้อนแล้วก็ถ่ายไว้
โอ้โดยโดยโดย
อืม
อืม ก็ดีคือกันพี่น้องเลยมันจะได้มี อ่า วิชาไว้สอนลูกๆหลานๆต่อไปเนาะ
แม่น
เอ้ย ก็คือไปสอบนี่จักโมงน้องจึงได้ไป
ไปซ้อม ประมาณ1 โมง 2 โมง
ถือว่าเป็นคาบแรงเนาะ
แม่น
ถือว่าได้นัดกันแล้วบ่เสาร์อาทิตย์นี่ก็
แม่น
โอ้หากงานที่จะไปฟ้อนไปแสดงนี่มื้อใดซั้นเนาะ
วันที่18
โอ้ไปแสดงอยู่ไส
วัดบ้านศรีบุญเรือง
โอ
อ๋อ
้ ถือว่าวันที่18วัดบ้านศรีบุญเรืองเพิ่นมีงาน
แม่น
เพิ่นมีงานบุญเนาะ
เจ้าเตรียมไปถ่ายนะ
แม่น
โดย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 
สวี
ถือว่าทีมงาน YouTube เรา
ตอนเช้าบ่หรือตอนแลง
แม่น
ตอนแลง
ตอนแลงอ๋อ
อืม ตอนแดงพี่น้องเลย
เนาะ
โอ้ยถือว่าไผถ่ายเตรียมเนาะเนาะว่าวันที่
อืม
แม่น
18
<laughs> <laughs>
มาฟ้อนเนาะโดย
ชมเชียร์เนาะ ไป
ไปเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะ
เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นก็ได้
เลยพี่น้องเอ้ย คือทีมฟ้อนนี่มีจักคนเถอะเนาะ
ยังบ่รู้ เพราะว่าประมาณมีหกคู่ บางเทื่อก็หลาย เพราะว่าเขาขาดขาด บางเทื่อยังบ่แน่นอน
โอ้แบบว่าอันตอนนี้นั่นค่านั่นนี่แบบว่าเคยไปพ่นนะบ่
เคยฟ้อน
ค่าว่าสิใส่งานนี่นะ
อ๋อ กำลังซ้อมอยู่ ซ้อมเพลงใหม่ แต่ว่าผ่านมาก็ฟ้อน
โอ้
ฟ้อนเพลงอื่น
โดยโดยโดย
คือทางอ้ายเพิ่นก็ท่าเบิ่งก่อนว่าจั่งซั้นอ้ายเพราะเมื่อก็ย้านเป็นหยัง
อืม
ท่าเพิ่นทางน้องเพิ่นไป แสดง ฟ้อนก่อน รำเอิ้นจั่งนั้นเนาะเอิ้นว่ารำเนาะ
<laughs> มันยังหลายวันเกินเนาะ
<laughs>
บัดวันที่เท่าไหร่มื้อนี้
ใช่
13
3
โอ้
13อีก5วัน
อีก5 วัน
โอ้
<laughs>
เออ
อีก 5 วันพี่น้องเอ้ยโอ้
5 วันพี่น้องเอ้ย เนาะ ทีมงานเฮานี่คือจะได้เห็นอยู่ดอกเพราะมันอยู่ใกล้ๆนี่บ้านสีเฮืองเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
มันเป็นงานแบบงานวัดบ่แบบเพิ่นจัดงานบุญเนี่ย
แม่น
อ๋อบุญกองข้าวมาอย่างนี้บ่
แม่น บุญแบบบุญกองข้าวเลย
โอ้
ความศิลปะสวยงาม
แต่คือไปฟ้อนนี่มีการแข่งขันบ่น้องหรือว่าไปประกอบงานซื่อๆบ่คือแบบใด
แม่น จะมีโรงเรียนอื่นเขามาฟ้อนอีกก็มี
อืม
ถือว่าไปประกอบส่วนให้งานเพิ่น
แม่นๆๆๆไปประกอบ
แม่น
อื
ส่วนเนาะบ่ได้มีการแข่งขัน
ม
คิดว่ามีการแข่งขันชิงรางวัลกันบ่แม่นเนาะ
อ๋อ
ไปประกอบส่วนให้งานถือว่าให้มีบรรยากาศเนาะ
อืม
โดย
เลยพี่น้องเอ้ย
เป็นสีสัน
แม่นสีสัน
มื้อนี้บ่ได้ไปดองไปหยังบ่มื้อนี้
มีแต่แม่ไป แม่ไปกับหมู่
เพราะว่าช่วงนี้มีงานบุญงานดองหลายหลายเนาะ
แม่น
ง่ายๆก็ เห็นผู้สาวงามโลดเว้าบ่ออก
อืม
<laughs> พูดบ่ออกเลย
ทางหนุ่มไทยเราก็เนาะ
เออ
ไปไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลย
เจอสาวเราไปไม่
อืม
ถือว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสดีทางทีมงานเราก็เนาะพา
เป็น
เลย
อ้ายเพิ่นมาลึงมาสร้าง
โดย
แม่นมาดึงเคยกัน
ความลึงเคยกับน้องแฮกดี้แฮกกี้เพิ่นเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็มาเป็นครั้งแรกนั่นแหละเนาะ
อืมเลย
แต่คืออ้ายเพิ่นมาลิ้นมาเที่ยวนำนี่รู้สึกไปได้เด้น้องแฮกดี้แฮกกี้นี่เนาะ
ก็ดีใจที่เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
อืม
มีแขกมีคนมาเยี่ยมเนาะ
แม่น
ที่ว่ามีคนมาเยี่ยมมายามก็ดีใจอยู่ เลย คือว่า เราแบบยังบ่เคยมีไผเข้ามาหาเนาะยังบ่เคยมี FC ไทยเข้ามาเยี่ยม ว่าซั่นซะ
แม่น
วันนี้ก็เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามก็ดีใจ คือทางง่ายนี่ก็มาเห็นทางน้องนี่ก็ เป็นอะไรดีใจอยู่บ่ ฮะ
ก็ดีนะ
<laughs>
เขาจะทำรู้จักกันไง
อ๋อ แต่ง่ายเพิ่นเป็นคนที่เว้าบ่ค่อยเก่งแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
ไปหาไปเยี่ยมไผก็อยากไปเยี่ยมบัดนั่นได้บัด
เอออยากไปหมด <chuckles> อยากไปหมดอะ
แต่ว่าพูดไม่ค่อยเก่งเนาะ
แต่ว่า อืม
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่า
โดย
ให้ทางอ้ายกับน้องเพิ่นคุยกันจักเล็กจักหน่อยเนาะแล้วเฮาก็สิเดินทางไปหาเยี่ยมผู้ใหม่ต่อ
โดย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 
นี่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะขอบุญขอบคุณ
โดยโดย
FC ฮักแพงหมดผู้ทุกคนแหละผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ เนาะน้องหลานเนาะ โดยทับ
ขอบใจ
สบายดี
โดย
สบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเข้าไปโอ้ลมกับน้องเพิ่นนะกะ น้องพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็เป็นคนผู้จบผู้งามแต่ว่าคือว่าทางอ้ายเพิ่นมานี่ก็คือว่ามาเด่นนะซื่อเด้อพี่น้องเอ้ย FC เข้าใจเนาะมาเด่นนะซื่อเห็นในอันคลิปเขาเจ้าแหละเพิ่นถ่ายลงไปก็อยากมาเด่นมาหัว ทำความรู้จักกันคือว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็ยังโสดพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเพิ่นก็ยังโสดกับฝากพ่อแม่พี่น้อง FC บัดจุกูคนไหนหรือว่าหนุ่มๆคนไหนเนาะที่ว่าอยากจะสนใจหางานให้น้องเพิ่นบอกคือว่าแนวใด ก็ติดต่อทาง เฮาไล่เนาะเดี๋ยวเฮาสิได้เอาเฟซเอาไลน์เพิ่นไว้ทางหลังไมค์พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอบบุญขอบคุณ FC ฮักแพงบัดจุกูคนนะเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดจุกูทุกคนเนาะฮักแพงบัดจุกูทุกคนคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะโดย